สนับสนุนรายการโดยอิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันหล่อลื่นจากประเทศญี่ปุ่น สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
Rocco Premium Driver The best accuracy and distance.
เราก็จะเดินทางไปซ้อมพัตต่อ
ใช่เพราะ สนามเนี้ยผมว่า ถ้าจะตีเนี่ยโอเคสนามไหนก็แล้วแต่เนี่ยพัตเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วแต่สนามเนี้ยต้องเน้นพัตหน่อย
สวยโปรชานก็หลังจากที่เราซ้อมได้เมื่อสักครู่ตอนนี้เราก็จะมาซ้อมพัตต่อ
โอเค
ซึ่ง
ใช่
ในสนามแห่งนี้เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องพัตเยอะ เพราะว่าอย่างแรกเลยคืออะไรโปรชาน
เพราะอย่างแรกเลยเนี่ย หญ้าที่เนี่ยซอยเอเชียเนี่ยหรือนวลน้อยเนี่ย
อืม อืม
คือใบมันอะเขาเรียกว่ายังไงมันเป็นแข็งแข็งอะแล้วมันแทงไปเรื่อยเลยอะ
อืม ใช่ใช่หญ้าเขาอ่ะจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ใบเล็กอ่ะไม่ใช่ใบเล็กละเอียดแต่เนี่ยมันเหมือนมันแทงทิ่มไปทิ่มมาแล้วมันก็ยาวออกมา
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาลูกกลิ้งเนี่ยมันหญ้ามันจะมีผลเยอะมันจะแถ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 ไปอย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาหมดแรงเนี่ยมันจะพลิกไปทางไหนก็ได้
ใช่
โปรชานก็เลยมีปัญหาในวันนี้ที่เราซ้อมกัน
ใช่เพราะปกติแล้วเนี่ยคือตัวผมเองเนี่ยเวลาพัตเนี่ยจะเป็นคนแบบปล่อยพัตให้ลูกมันค่อยๆไปถึงหลุมแล้วก็ได้ลงไป
stroke หน่อย
stroke หน่อย
ใช่แต่อันเนี้ยมันเหมือนต้องมีแรงนิดนึงเพราะถ้าลูกหมดแรงปุ๊บหญ้ามันจะแถอย่างที่ผมบอกไง
ถูกถูก
คือมันพอหมดแรงปุ๊บมันจะพอเบาปุ๊บมันก็พลิกไปทางไหนก็ได้เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมา
อืม
work กันในเรื่องของ การลงให้เขาเรียกว่า commit แล้วก็หนักแน่นหน่อย
ใช่ใช่คือตอนนี้เนี่ยที่กำลังซ้อมอยู่เนี่ยที่เอาทีมาปักไว้สองอันเนี่ย
น้ำหนัก
วัตถุประสงค์ของมันเนี่ยของไอ้ drill ตัวเนี้ยก็คือว่า
ครับ
มันจะทำให้ พัตเนี่ย พูดง่ายๆหน้าไม้เนี่ยจะเข้าลูกได้สม่ำเสมอ
ถูกต้อง
เพราะว่าพอเราพัตเนี่ยหน้าไม้มันก็อยู่ใน ไอ้ตัวระหว่างทีสองอันเนี้ย
คือวัตถุประสงค์คือไม่ต้องการให้หน้าไม้โดนทีแต่ว่าคุณลงมาที่เดิมตามที่จด
ถูกครับ ใช่ครับ
แปลว่าสม่ำเสมอ
ถูก
แล้วก็
โอ้ แรงไปนิดนึง
ไม่เป็นไร ในเรื่องของน้ำหนัก อย่างที่บอกว่าเราต้องการให้ลูกพุ่งออกไปเร็วขึ้นแรงขึ้นไม่โดนน้ำหนักเบาแล้วหญ้าแถเนี่ย
ใช่
มันก็มีหลายวิธีแต่ที่โปรชานเขาถนัดเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่
ถูกครับ
stroke พัตเตอร์ดีปล่อยลูกเนียนๆเนี่ย เขาไม่ชอบกระแทกเข้าเนี่ยเขาก็เลยเหมือนจะต้องพยายามจำไว้ว่าจะต้องขึ้นพัตเตอร์ให้ยาวขึ้น แล้วก็ปล่อยให้แรงขึ้นอย่างนี้ดีขึ้น
ใช่
เราก็จะซ้อมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนเราได้ feeling ก็ปกติซ้อมพัตก็น่าจะประมาณสักชั่วโมง หรือครึ่งชั่วโมงหรืออะไรประมาณนี้
ใช่คือพัตเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นตัวที่เราจะสามารถ save stroke ได้ หรือเวลาเราพัตเบอร์ดี้เนี่ยเราจะทำให้เราเนี่ย ได้ under มากขึ้น
อืม
มันคือมันทุกอย่างมันจะไหลเกมมันจะไหลลื่นไปได้เนี่ยก็คือพัตเพราะฉะนั้นโปรชานจะพยายาม ซ้อมพัตเนี่ย ประมาณ ก่อนออกเนี่ยสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็หลังจากออกรอบเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยก็อีกสักชั่วโมงหนึ่ง
อืม
คือต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้เยอะหน่อย
ครับ
และโดยเฉพาะกรีนที่เนี่ยยิ่ง ต้อง ซ้อมให้มันหนักแน่น
ใช่ เพราะหญ้ามันแถเยอะ
นิดนึงใช่ โอ้อันนี้พัตเบาไปแล้วเนี่ยพอเบาปุ๊บเนี่ยเห็นไหม
พอเบาปุ๊บมันแถออกเลย เพราะเมื่อกี้น้ำหนักมันน่าจะอยู่ประมาณแค่ตรงนี้เองเลยหลุมมานิดเดียว
ตกลาย ใช่
พรุ่งนี้เนี่ยคร่าวๆก็คือเดี๋ยวเราจะคิวนี้เราจะหมดละก็คือเราไปซ้อม drive มาเราไปตั้งแต่ตอนแรกก็คือเราออกรอบ 18 หลุม mark สนามเรียบร้อยกินข้าว ดู scoreboard ดู pairing แล้วก็ไปหาหมอ physio ซ้อม drive หมดแล้วเรียบร้อยเนี่ย นะครับ เราก็มาซ้อมพัตแล้วก็ อีกหน่อยเดี๋ยวอีกสักพักนึงเราก็คงจะไปพักผ่อนแล้วนะครับตามที่โปรชาน feeling โอเคกับเรื่องของการพัต เวลา tee time พรุ่งนี้ก็คือ เที่ยง 25 นาที ซึ่ง เวลานับย้อนหลังไปเนี่ย เราอาจจะตื่นนอน เท่าไหร่2ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมง หรืออะไรก็ได้ คืออย่างน้อยชั่วโมงครึ่งหรือ
ใช่
2 ชั่วโมงเนี่ยต้องมาถึงสนามแล้ว
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่ routine ของแต่ละคน อย่างโปรชานเที่ยง
ใช่
25นี่ต้องมาถึงสนามกี่โมง
คืออย่างนี้คิดง่ายๆเลย ของเวลาโปรชานออกทัวร์แล้วเวลาแข่งเนี่ย ตื่นก่อนเวลา tee off 3 ชั่วโมง
อืม
ตลอด
โอเค
ต้องกินข้าว ต้อง ยืดตัว แล้วก็ต้องแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างก่อนมาถึงสนามเนี่ยแล้วพอถึงสนามเนี่ยต้องให้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
อืม อืม
ก็คือในชั่วโมงครึ่งนั้นก็จะมี อะไรก็แล้วแต่จะเป็นชิปจะเป็นพัตจะเป็น drive แต่ว่ามันจะต้องมีให้ครบเครื่องหรือมีทุกอย่างเลย
อืม เพื่อให้พร้อมในการแข่ง
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เที่ยง 25อย่างน้อยเราก็ต้องตื่น9โมงเราต้องตื่นละขั้นต่ำนะครับแต่ถ้าบางทีสมมุติออก6โมงเช้าเงี้ยนักกอล์ฟต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่
อืม อืม
อืม
ในเรื่องนี้เริ่มปล่อยดีขึ้นแล้ว
เริ่มปล่อยดีขึ้นมั่นใจขึ้นนะ เวลามันลงขึ้นเรื่อยๆเห็นลูก
ใช่ คือเนี่ยพอปุ๊บเนี่ยพอเราเอาไอทีตองตัวนี้วางเนี่ยคือหลายต่อหลายคนเนี่ย จะชอบคิดว่าเราอะพัตให้มันแรงขึ้นเนี่ยมันก็จะโอเคแต่ความจริงแล้วไม่ใช่พัตให้แรงขึ้นเนี่ยก็ดีแต่เราอะต้องเข้าลูกให้มันสม่ำเสมอที่สุดหรือหน้าไม้ต้องกลับมาปะทะลูกเนี่ยในจุดที่โดนให้ต้องโดนกลางหน้าไม้เพราะถ้าเราไม่โดนกลางหน้าไม้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ลูกมันจะบิดออกไปขวาหรือซ้ายเนี่ยสูงขึ้น
อืม ให้โดนกลางหน้าไม้ ใช่
และเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะหญ้าไอ้ซอยเอเชียเนี่ย ต้องลงให้โดนกลางหน้าไม้ใช่ใช่ครับ
ยิ่งแถใหญ่เลย อืมสำคัญมาก โอเค อันนั้นเดี๋ยวเราจะซ้อมต่อหลังจากจบโปรชานมาอีก drill หนึ่งที่โปรชานเตรียมไว้ก็คือฝั่งนี้
อือฮึ
อันนี้คืออะไร อันนี้คือเป็นรางรถไฟ
อันนี้ก็คือรางรถไฟนี่ไงรถไฟอยู่ข้างหลังนี่ไงโบอิด
ใช่คือกรีนซ้อมพัตที่สนามหัวหินเนี่ยนะ ข้างหลังมันมีเขาเรียกว่าอะไร เป็นสถานีรถไฟของหัวหินด้วย
ใช่
โอ้ค่อนข้าง
นี่รู้สึกว่าเก่าแก่มากนะ
เก่าแก่มากเก่าแก่มาก โอเค แล้วอันนี้คือลายรางรถไฟเหมือนกัน
อันนี้ก็คือรางรถไฟเหมือนกัน
ทำคู่กัน
ทำคู่กันเลย
แล้วยังไงต่อ
ใช่ไอ้ drill รางรถไฟเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆ เวลา เราพัตสั้นเนี่ย เราต้องพยายามขึ้น ให้มันเหมือนรางรถไฟอ่ะคือ stroke เนี่ยให้มันอยู่ในนั้นก็คือพูดง่ายๆพอเราเอาเหล็ก2อันนี้วางปุ๊บเนี่ย
เราก็จะเห็นแนวการพัดว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
เป็นเส้น
ถูก ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้จะมีลายซ้ายนิดนึงซ้ายใน
ใช่สายใน
เพราะฉะนั้น drill นี้คือเป็นเราตั้งเป็นรางรถไฟคู่ขนานกับรถไฟหัวหินพอดีโปรชานอธิบายหน่อยว่าอันนี้เราช่วยอะไรได้บ้าง
ใช่แล้วครับ คือเวลาเราพัตสั้นเนี่ย เราต้อง make sure ว่า หน้าไม้ของเราเนี่ย ขึ้นเนี่ยเป็นแนวค่อนข้างที่ตรงแล้วก็กลับมาโดนลูกปะทะในจุดที่มัน
อืม
ให้หน้าไม้ square ที่สุดแล้วหลังจากนั้นก็ไปออกเทออกไปให้มันตรงเนื่องจากว่าเวลาพัตสั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเราขึ้น stroke ไม่ตรงปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาทำให้ลูกออกไปไม่สม่ำเสมอ
อืม
คือถ้าอย่างเนี้ยมีลายซ้ายปุ๊บเนี่ย ถ้าตัวโปรชานขึ้นออกไปข้างนอกปุ๊บเนี่ย
ก็คือโดนก้านเหล็ก
มันก็จะโดนไอ้ตรงรางตรงนี้ก็คือก้านตรงนี้ถ้าสมมุติว่าขึ้นเข้าในปุ๊บเนี่ยมันก็จะโดนตรงนี้
ครับ ก็โดนก้านล่าง
ถูก เพราะเราพยายามให้มันอยู่ในแกน
โอเค ก็จะได้ความสม่ำเสมอขึ้นมา
ใช่ปึ๊บ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราต้องการ เน้น speed ให้ถึงแล้วก็ไม่ต้องการเพิ่ม ไอ้เจ้าน้ำหนักหรือว่าอะไรมากนะเพราะฉะนั้นเราต้องการเน้นให้โดนกลางหน้าพัตเตอร์ซึ่งไอ้ 2 drill ที่โปรชานทำอยู่เนี่ยคือ2
ใช่ครับ
drill ที่ช่วยทำให้ Impact โดนกลางหน้าไม้ตลอด ซึ่งพอ Impact โดนกลางหน้าไม้ปุ๊บน้ำหนักก็แน่นอนออกไปเสถียรกว่าเดิม นี่ก็คือสิ่งที่เราพยายาม work กันในช่วงของวันฝึกซ้อมตอนนี้เดี๋ยวจะปล่อยโปรชานซ้อมต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วพรุ่งนี้มาดูภาพอีกทีในตอนหน้าว่าเวลาแข่งของจริงเขาเตรียมตัวยังไงเขาตื่นนอนกี่โมงเขาซ้อมอะไรเขากินอะไรแล้วก็ในภาพบรรยากาศแข่งขันจริงๆเดี๋ยวผมจะเป็นแคดดี้ให้เนี่ยเป็นยังไง นะครับช่วงนี้เดี๋ยวปล่อยโปรชานซ้อมไปก่อน
โอเค โอ้ยมันรู้สึกว่ามัน work กันนะ
ดีไหม
ดีขึ้นเยอะเลยโปรอิด
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ดูบรรยากาศโดยรวมของการแข่งขันกอล์ฟระดับมืออาชีพในเมืองไทยได้ดูกันแล้วว่าเขามีการเตรียมพร้อมอย่างไรให้โปรบ้างรวมถึงได้ดูการแก้เกมการฝึกซ้อมในช่วงบ่ายของโปรชานเพื่อการเตรียมพร้อมก่อนการแข่งขันในวันถัดไป ในสัปดาห์ถัดไปมาดูกันครับว่าผมและโปรชานจะสามารถนำสิ่งที่ฝึกซ้อมและการ mark สนามในวันนี้ไปใช้ได้ในการแข่งขันรอบจริงได้หรือไม่และรวมถึงการเตรียมตัวก่อนการแข่งขันในรอบจริงเราจะทำอะไรบ้างและจะทำผลงานได้เป็นอย่างไรห้ามพลาดติดตามชมในสัปดาห์ถัดไปในรายการ Club Hunter Better Club Better Golf
สนับสนุนรายการโดย อิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันหล่อลื่นจากประเทศญี่ปุ่น สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
Rocco Premium Driver the best accuracy and distance.